เช้าตรู่ท้องฟ้ายังมีเมฆ บางๆลอยกระจาย อากาศเย็นสบายขึ้นหลังฝนตกเมื่อคืน แสงแดดอ่อนๆ ค่อยๆ ลอดผ่านใบไม้ ส่องสว่างทิวทัศน์ของที่สูงอันเต็มไปด้วยความยากลำบาก CEO ตวานออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด ขับรถไปยังไซต์ก่อสร้างที่เขาดูแล วันนี้เป็นวันสำคัญ เขาต้องตรวจความคืบหน้า และเร่งคนงานให้ทำงานตามแผน รถกระบะสีขาวจอดลงหน้าพื้นที่ก่อสร้าง บ้านหลายหลังที่กำลังสร้างค้างอยู่ อิฐกองสูงเป็นตั้งๆกลุ่มคนงานกำลังขมักเขม้นทำงาน ตวนลงจากรถ พยักหน้าทักทายคนงานบางคน แล้วรีบเดินเข้าไปในเขตก่อสร้าง ผู้จัดการไซต์งานเดินเข้ามาใกล้ รายงานอย่างนอบน้อม สวัสดีครับพี่ตวน วันนี้ความคืบหน้าการสร้างบ้านถึง 80%ตามแผนแล้วครับ แต่บริเวณฐานรากฝั่งตะวันตก ยังต้องใช้เวลาเสริมความแข็งแรงเพิ่ม เพราะดินที่นี่ค่อนข้างอ่อน ตวนครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพยักหน้า สายตาคมกวาดมองทั่วไซต์ ผมอยากให้บริเวณนั้นเสร็จตามกำหนด แต่ต้องมั่นใจในคุณภาพ ถ้าต้องการคนงานเพิ่ม บอกผมมา ผู้จัดการพยักหน้า รีบจดบันทึก จากนั้นตวนเดินไปยังจุดที่คนงานทำงาน นั่งลงกับพวกเขาภายใต้ผ้าใบกันแดดเรียบง่าย ทุกคนทำงานเหนื่อยไหม มีปัญหา อะไรหรือเปล่า คนงานคนหนึ่งเช็ดเหงื่อ ยิ้มตอบ ครับ งานก่อสร้างมันเหนื่อยนิดหน่อย แต่พวกเรายังพยายามตามทีมดูอยู่ครับ แค่หวังว่าเสร็จเร็วๆ จะได้มีงานอื่นทำต่อ ตวนพยักหน้า หยิบขวดน้ำ ยื่นให้คนงาน2-3คน ให้กำลังใจ สู้ๆนะ ผมจะมีรางวัลให้คนที่ทำดี และรักษาความปลอดภัยในการทำงานได้ คนงานยิ้มกว้าง ดูมีกำลังใจขึ้นสำหรับหวาน คนงานคือปัจจัยสำคัญที่สุดในการรักษาความคืบหน้าของงาน สักพักเขาลุกจากจุดพัก ไปตรวจส่วนต่างๆในไซต์ต่อ ไม่ปล่อยผ่านรายละเอียดใดๆ มองดูอิฐที่ถูกวางลงตำแหน่งอย่างถูกต้อง จนรู้สึกพอใจ เขารู้ว่าแต่ละงานก่อสร้างนี้ไม่ใช่แค่โปรเจกต์ แต่ยังเป็นหนทางหาเลี้ยงชีพของคนงานหลายคน และเป็นบ้านให้ครอบครัวในอนาคต เมื่อตรวจเสร็จตวนเดินออกมาข้างนอก สูดหายใจลึก รู้สึกถึงอากาศบริสุทธิ์ของป่าเขา งานยุ่ง แต่เขาอยากดูแลเอง เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผน วันใหม่เริ่มต้นขึ้น พร้อมความรับผิดชอบและความท้าทายไม่เล็กที่รอเขาอยู่ หลังจากตรวจความคืบหน้าที่ไซต์ก่อสร้างCEO ทวนยืนอยู่หน้าต้นแบบคิดอยู่นาน เขานึกถึงทูทีทีนสาวแกร่งที่กำลังดิ้นรนกับชีวิต ความคิดหนึ่งผุดขึ้นในหัว จะหางานที่เหมาะสมให้เธอที่ไซต์นี้ได้ไหม เขาพยักหน้าแล้วหันไปหาเลขาหวงที่ยืนรออยู่ข้างๆ เอิงไปหาทูเทียนบอกเธอว่าผมมีงานที่เหมาะกับเธอ เธอทำอะไรเบาๆได้ ไม่หนักเกินไป หวงชะงักสายตาคล้ำลงชั่วขณะ แต่รีบกลับมาเป็นมืออาชีพ ค่ะ เดี๋ยวฉันไปเลยค่ะ ถึงจะพูดแบบนั้น แต่ในใจฮวงรู้สึกไม่สบายใจ ทำไมพี่ตวนถึงสนใจสาวยากจนคนนั้นนัก เธอกำโทรศัพท์แน่น สายตาเผยแววอิจฉา ระหว่างทางไปถ้ำของทูเทียนหวงจอดรถ จัดผมและแว่นตา เธออยากแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างเธอกับทูเทียนให้ชัดเจน เพื่อให้เธอรู้ตัวว่าไม่มีวันเทียบชั้นคนอย่างเธอได้ เมื่อถึงที่ควงลงจากรถ กวาดตามองรอบๆ ภาพรอบตัวทำให้เธอเบ้ปาก สถานที่โทมๆสกปรก ไม่ต่างจากป่าเถื่อน ทูเทียนเดินออกมาจากข้างใน เห็นฮิวองเธอแปลกใจเล็กน้อย คุณมาหาฉันมีอะไรหรอ ฮวงกอดอก สายตาเผยความดูถูกชัดเจน พี่ตะวันส่งฉันมา เขาบอก อย่าช่วยให้คุณมีงานมั่นคง Ly Tu Tien ตกใจเล็กน้อย เธอไม่คิดว่าตวนจะนึกถึงเรื่องหางานให้เธอ ฉันจะทำอะไรได้บ้าง ฮวงหุยเย็นมองเธอจากหัวจรดเท้า และพูดเหยียดๆฉันว่าคุณควรอาบน้ำให้สะอาดก่อนไปที่ไซต์งาน กลิ่นตัวคุณอาจทำให้คนอื่นรำคาญได้นะ ทูเทียนกำมือแน่น คำพูดของหวงเหมือนมีดกรีดลงไปที่ศักดิ์ศรีของเธอ แต่เธอไม่โต้กลับ แค่นิ่งมองผู้หญิงตรงหน้า หวงพูดต่อน้ำเสียงเยาะเย้ย ฉันจะไม่ขับรถพาคุณไปหรอก ถ้าอยากทำงาน ก็เดินไปที่ไซต์งานเองซะ คือเป็นการพิสูจน์ว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงจริงๆ พูดจบหวงหันหลังเดินจากไป พร้อมรอยยิ้มสะใจ ทูเทียนยังยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจหนักอึ้ง เธอไม่สนคำดูถูก แต่สิ่งที่ทำให้เธอคิดหนัก คือทำไมตะวันถึงห่วงใยเธอขนาดนี้ สุดท้ายเธอตัดสินใจเดินไปที่ไซต์งาน แม้ทางจะไกล แม้คำพูดของหวงจะเต็มไปด้วยเจตนาร้าย แต่เธอยังอยากลอง อยากคว้าโอกาสที่ทวนมอบให้ บนถนนขรุขระที่นำไปสู่ไซต์งานทีอูเทียน ก้าวเดิน สายตามุ่งมั่นกว่าที่เคย ดวงอาทิตย์ขึ้นสูง แสงแดดจ้าสาดลงบนไซต์ก่อสร้างที่คึกคักทีอุเทียนเพิ่งมาถึงเสื้อผ้าเปื้อนฝุ่นจากถนน หายใจเฮือกเฮือกหลัง เดินมาไกล แต่สายตายังคงมุ่งมั่น CEO ทวน ยืนอยู่บนนั่งร้าน มองดูความคืบหน้าของงาน เมื่อหันกลับมา สายตาเขาชะงัก เมื่อเห็น ทูเทียน เดินเข้ามา คุณมาแล้ว เขาพูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง ทูเทียนพยักหน้า ฉันอยากรู้ว่างานของฉันคืออะไร ฟันยิ้มเล็กน้อย ผมจัดงานที่เหมาะกับคุณไว้แล้ว ไม่หนักมาก แต่ต้องใช้ความละเอียด เขาชี้ไปยังบริเวณใกล้โกดัง ที่กลุ่มคนงานหญิงกำลังร่อนทราย และเตรียมวัสดุก่อสร้าง คุณจะช่วยเก็บของเบาๆ ตรวจนับสินค้า และส่งน้ำให้คนงาน งานไม่หนักเกินไป แต่ต้องขยันและระวัง ทูเทียนพยักหน้า ไม่บ่นหรือปฏิเสธ ฉันจะทำให้ดี เธอเริ่มงานทันที แม้เป็นครั้งแรกในสายงาน แต่เธอเรียนรู้เร็ว ตนแอบมองเธอบ้างครั้ง เห็นเธอทำงานหนักโดยไม่บ่น เขารู้สึกอะไรบางอย่างที่บอกไม่ถูกในใจ สักพัก ลิ้นน้องสาวของตวน ปรากฏตัว เธอแต่งตัวเรียบร้อย เดินเร็วมาหาพี่ชาย พี่ชาย หนูมีเรื่องอยากคุยด้วย ตวนพยักหน้าเดินตามน้องไปที่มุมหนึ่งของไซต์ อะไรเหรอ ลินวางเอกสารลงบนโต๊ะไม้ใกล้ๆ หนูดูรายชื่อโปรเจกต์การกุศลของบริษัทมา หนูคิดว่าเราควรลงทุนเพิ่มในโรงเรียนที่สูง เด็กๆหลายคนยังไม่มีที่เรียนดีๆ ตวนดูเอกสารอย่างตั้งใจ พยักหน้า ไอเดียดี เดี๋ยวพี่ดู ถ้าโอเค จะเริ่มเดือนหน้าเลย คุยเสร็จทวนกลับมาที่ไซต์สายตาเข้ามองหาทูทีเทียน ที่ยังขยันทำงานอยู่โดยไม่รู้ตัว เมื่อฟ้ามืดลง คนงานทยอยเลิกงาน ชีอูเทียน เช็ดเหงื่อที่หน้าผาก ถอนหายใจเบาๆ จู่ๆเสียงทุ้มนุ่มดังขึ้นจากด้านหลัง ผมจะไปส่งคุณ เธอหันไป เห็นตะวันยืนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันไปเองได้ ตอนสายหน้าสายตาจริงจัง ไอเยียนฮันนาเฮานาวันนาหุบนิเกงกุลไปเลปรอ หอมพระเยดาหุ่น นา สุเทียนชังเงขัดสุทไทยขนาด ระหว่างทันเกิดเอสนองโกนันเทหุสคิเวกายบางอย่างทีบะใบเม บางเดชีทีฟัดขนางไอสักมาเล่งพิเลในพินตัสหังไก ในบ้านไม้เก่าๆข้างถนนเชียน สามีเก่าของถูเทียนกำลังนั่งกินเหล้ากับกลุ่มเพื่อนโต๊ะเหล้า มีขวดเหล้ามีขวดล้มละเนระนาดขวดเหล้าเกลือกกลิ้งบนเสื่อกลิ่นแอลกอฮอล์ฟุ้งคละคลุ้งไปทั่วห้อง เชียนเงยหน้าดื่มเหล้าจนหมดแก้ว มือตบโต๊ะดังปังเสียงเมาเลอะเลือน ชีวิตก็เป็นแบบนี้ก็เพราะอีผู้หญิงนั่นแหละ ชายเสื้อแขนสั้นท่าทางไม่แยแสหัวเราะเยาะ มึงปล่อยให้เมียมึงทิ้งไปแบบนั้นโดยไม่ทำอะไรเลยเหรอ เฉียนเป็นผัวไม่รู้จักสั่งเมียปล่อยให้มันอยู่ข้างนอกแบบนั้นคนอื่นเห็นมีหวังหัวเราะเยาะมึง ทั้งกลุ่มระเบิดหัวเราะแต่เชียนไม่ขำ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดลงไปในศักดิ์ศรีที่บอบช้ำของเขา อีกคนพูดต่อ น้ำเสียงยั่วยุ มึงไม่รู้สึกอายเหรอกูได้ยินว่าไอCEOรวยๆนั่นมันสนใจมันไม่แน่มันอาจจะควงกันอยู่ก็ได้ เทียนกำหมัดแน่นตัวเขาร้อนชาไม่รู้ว่าเพราะเราหรือความโกรธที่พุ่งถึงขีดสุด ไอ้แม่งเดี๋ยวกูจะไปดูว่ามันยังกล้าทำข้ามหน้ากูอีกไหม อีกคนพยักหน้าเห็นด้วยเสียงท้าทาย หรือให้กูเรียกพวกน้องๆไปที่ถ้ำมันสอนมันให้เข็ดหลาบ จะได้รู้ว่าแกยังเป็นผัวมันอยู่ ทั้งกลุ่มหงเหวหัวเราะตบมือสนับสนุนเชียนโยนแก้วเหล้าลงพื้นลุกพรวดขึ้น ทำเลยกูอยากเห็นมันคุกเข่าขอกูยกโทษ คนหนึ่งหยิบโทรศัพท์ กดเบอร์ เสียงหัวเราะสะใจ กูเรียกคนเดี๋ยวนี้แป๊บเดียวเท่านั้นอีผู้หญิงนั่นจะได้รู้ว่าการทิ้งมึงมันมีผลยังไง เทียนยิ้มเหยียดหน้าเขาคล้ำลง จากนั้นมีอันธพาลสองคนที่ชีนส่งมาพวกมันจอดรถหน้ากระท่อมของทูเทียนแล้วเข้าไปทุบทำลายทุกอย่างจนกระท่อมที่เธอเห็นเป็นบ้านพังยับเยิน ในขณะนั้นที่ถ้ำตยูเทียนไม่รู้เลยว่าพายุกำลังจะมา เธอกำลังเก็บข้าวของหลังจากวันทำงานยาวนานหัวใจเธอเบาขึ้นเล็กน้อยเมื่อมีงานมั่นคงเสียที แต่แล้วความรู้สึกไม่ดีก็พุ่งเข้ามาโดยไม่รู้ทำไม เธอรู้สึกหนักอึ้งในใจ เมื่อเธอกลับถึงบ้านและเห็นกระท่อมที่เป็นที่พักพิงแห่งเดียวของเธอถูกทำลายเป็นซากเธอทรุดลงร้องไห้อย่างสิ้นหวัง หลังจากทำงานมาทั้งวัน CEO ตวันกลับถึงบ้าน แต่ในใจของเขากลับไม่สงบ ความรู้สึกไม่สบายใจ วนเวียนอยู่ในหัว เขานั่งอยู่ในห้องทำงาน พยายามโฟกัสกับเอกสารบนโต๊ะ แต่จิตใจของเขากลับล่องลอยไปที่อื่น ถ้ำของทูเทียน เมื่อนึกถึงภาพของเธอที่ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆแต่แข็งแกร่งท่ามกลางความลำบากหัวใจของเขาก็รู้สึกเป็นห่วงขึ้นมาเธอจะเป็นอะไรหรือเปล่าเธอกำลังเผชิญกับเรื่องอะไรอยู่หรือไม่ ไม่รอช้าตวันลุกขึ้นหยิบกุญแจรถแล้วออกจากบ้านทันที รถกระบะพุ่งไปตามถนนที่ขรุขระไฟหน้ารถฉีกความมืดออกเป็นสองส่วน สัญชาตญาณของเขาไม่เคยผิดพลาดและครั้งนี้มันยิ่งกระตุ้นให้เขาต้องรีบไปที่นั่น เมื่อรถใกล้ถึงถ้ำตวนเห็นเงาของทูเทียนยืนอยู่เพียงลำพัง เธอกำลังร้องไห้ เขารีบดับเครื่องยนต์แล้วก้าวเดินเข้าไปหาเธอทันที Ly Tu Tien เกิดอะไรขึ้น เสียงของเขานุ่มลึกแต่เต็มไปด้วยความกังวล Ly Tu Tien สะดุ้งเล็กน้อยก่อนเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอแดงก่ำ น้ำตายังอาบแก้ม เมื่อเห็นตวน เธอก็ไม่อาจกลั้นความรู้สึกไว้ได้อีกต่อไป อันตวน เสียงของเธอสั่นเครือ ตวนยืนอยู่ตรงหน้าเธอ สายตาของเขากวาดมองไปรอบๆ แล้วก็เข้าใจทุกอย่างทันที หลังคาเพิงพังไปบางส่วน ข้าวของเล็กๆน้อยๆของเธอกระจัดกระจายอยู่บนพื้น ใครทำแบบนี้ น้ำเสียงของเขาต่ำลงและเต็มไปด้วยอันตราย Ly Tu Tien ปาดน้ำตาก่อนพูดเสียงสั่นเครือ สามีเก่าของฉัน เขาส่งคนมาที่นี่ทำลายข้าวของของฉัน พวกเขาบอกว่าฉันจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตอย่างสงบ ถ้าฉันไม่กลับไปหาเขา ใบหน้าของตวนแข็งกร้าวขึ้น กำปั้นของเขากำแน่น แต่เขาก็พยายามควบคุมตัวเอง มันคิดว่ามันจะบังคับเธอด้วยความรุนแรงได้งั้นหรอ เขาไม่อยากเชื่อว่าผู้ชายคนหนึ่งจะสามารถตกต่ำได้ถึงเพียงนี้ เมื่อมอง Ly Tu Tien ในตอนนี้ หัวใจของเขาก็ปวดร้าว เธออดทนมากเกินไปแล้ว คราวนี้ Ly Tu Tien ทนไม่ไหวอีกต่อไป เธอไม่แสร้งทำเป็นเข้มแข็งเหมือนทุกครั้ง แต่กลับเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เพิ่งเผชิญความเจ็บปวด เธอเดินเข้ามาใกล้ ทนซบศีรษะลงบนไหล่ของเขา แล้วปล่อยโฮออกมา ตวนชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะยกมือขึ้นลูบหลังเธอเบาๆ ที่เทียน เธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกมันทำร้ายเธออีก เธอกำมือแน่น น้ำตาเปียกเสื้อของเขา ในตอนนั้น ตวนรู้ดีว่าความรู้สึกของเขาไม่ใช่แค่ความสงสารอีกต่อไปแล้ว เขาจะไม่ยอมให้เธอทนทุกข์อีกต่อไป
Cô là một người đàn ông lớn tuổi, một người dân trong làng với ánh mắt tràn đầy thương cảm. Ông không nói nhiều mà chỉ lặng lẽ quan sát cô tiều tụy, như hiểu được nỗi đau mà cô đang gánh chịu. Sau một hồi trầm tư, ông nhẹ nhàng hỏi: "Cô gái, có chuyện gì vậy? Sao cô lại ngồi khóc ở đây?" Lời nói ấm áp ấy như thắp lên một tia hy vọng, khiến Tử Tiên gật đầu và đi theo ông. Người đàn ông dẫn cô đến gặp trưởng thôn, người đứng đầu làng với tấm lòng nhân hậu. Tại nhà trưởng thôn, ánh mắt cảm thông của ông dường như xoa dịu phần nào nỗi buồn của cô. Hiểu rõ số phận con dâu bị gia đình chồng đối xử bất công, trưởng thôn quyết định can thiệp vào vụ việc. Ông cùng Tử Tiên quay trở lại nhà Chiến, mong tìm được lối đi cho cô giữa bão tố của cuộc đời. Khi vừa bước vào, không khí lạnh lẽo và đầy căng thẳng bao trùm. Mẹ chồng của Tử Tiên, giọng chua ngoa và ánh mắt quắc, lên tiếng khinh miệt khi thấy cô trở lại.